สวัสดีค่ะ ชื่อภรดี มะลิซ้อนค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะโดยอาชีพแล้วทำเกี่ยวกับหน้าคอมนะคะ เป็น teller ขายสินค้านะคะ ปัจจุบันก็ทำงานประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะใช้มือคีย์คอมอย่างเงี้ยมีอาการหนักๆก็คือจะปวดกล้ามเนื้อเกร็งปวดต้นคอ แล้วก็ชามาถึงปลายเท้าไอ้ปลายมือค่ะ ก็จะมีอาการปวดเกร็งแล้วก็แบบบางทีปวดหนักๆเงี้ย ก็จะหยุดพักทำงานแป๊บหนึ่งแล้วจะมีมานวดตัวเองอะค่ะ นวดตัวเองนวดได้สักพักหนึ่งก็คือรู้สึกว่าอาการดีขึ้นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ดีมากมายนะคะ ก็กลับมาทำงานต่อ แต่ก็มีอาการปวดเกร็งที่คอเนี่ยปวดหนักมากค่ะ ก็มีกังวลอยู่ว่าเอ้ยเราจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าความดันสูงหรือว่าเป็นเนื้องอกในสมองหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอค่ะ ไปให้หมอเช็คร่างกาย คือเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ หมอก็จัดยามาให้ เป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะคะกับยาแก้ปวด พอทานไปได้ชุดหนึ่งรู้สึกว่ามีอาการง่วงนอน ไม่เหมาะกับการที่เราทำงานแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาอยู่หน้าคอม คือและเกี่ยวกับเงินด้วย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน ก็เลยรู้สึกว่าไม่เหมาะกับยาตัวนี้ละ ก็เลยหันมาลองทานอาหารเสริมผลิตภัณฑ์พอนิตินนะคะ ลองทานแล้วรู้สึกมันดี มันไม่มีผลเกี่ยวกับการทำงานของเราเลย เอื้ออำนวยความสะดวกตรงนี้มาก ก็ทานไปได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าอาการที่เราเป็นคืออาการชาดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็อาการตาผ้ามัวก็ดีขึ้น ขณะเดียวกันที่ทานอาหารเสริมตัวนี้พอนิติน ช่วงเวลาเบรกดิฉันก็ได้แบบมีการผ่อนคลายโดยการนวดหรือแบบโยคะเล็กๆอะค่ะ คือแบบนวดอะไรอย่างเงี้ย คือผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ควบคู่กับทานพอนิตินไปด้วย พอมาทานอาหารเสริมพอนิตินตัวนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะ แล้วก็มีความสุขสบายในการทำงานดีขึ้น ไม่ต้องพะว้าพะวงนะคะ ต้องขอบคุณอาหารเสริมพอนิตินตัวนี้มากจริง ๆ เลยที่ทำให้ชีวิตรู้สึกแบบไม่ต้องคิดหรือกังวลอะไรเลยในการทำงาน ซึ่งทำให้การทำงานทุกวันนี้ราบรื่นมากเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายเรื่องสุขภาพใดๆทั้งสิ้นเลย ขอบคุณมากค่ะ